สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ดีเจกำไลค่ะ วันนี้น้องกำไลจะพาทุกท่านมาชม มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตค่ะ ตามน้องกำไลมาเลยค่ะ ตอนนี้ยืนอยู่ที่ หน้าตึกคณะนิติศาสตร์ค่ะ แล้วก็คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีนะคะ ด้านขวามือก็จะเป็นคณะเศรษฐศาสตร์ค่ะ ตอนนี้มายืนอยู่ที่ อนุสรณ์สถานนะคะ สัญญาธรรมศักดิ์นะคะ มีคำกรอนมาฝากทุกคนในวันนี้ค่ะ สัญญาธรรมศักดิ์แก้ว การสมัย ญาณวุฒิวิสุทธิไวยสว่างรู้ ธรรม สัต สัจธรรมใส สะอาดส่อง ศักดิ์แห่งเนติธรรมผู้พิเศษเนื้อมณีสยาม จากบทประพันธ์ของนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้น้องกำไลยืนอยู่ ตรงทางแยกนะคะ ระหว่างถนนตลาดวิชานะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ ตรงที่รถออกนะคะ ถนนมิตรภาพ กำไลนำรถเข้าไปจอดที่ลานจอดรถด้านในนะคะ แล้วก็เดินมาทางด้านนี้ค่ะ วันนี้ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ แล้วก็สถานศึกษาอีกหลาย ๆ แห่งเลยนะคะ เปิดสอบ TPAT ค่ะ ตอนนี้ หลาย ๆ สถานที่นะคะ เปิดสอบพร้อม ๆ กันค่ะ แล้วแต่ว่าเด็กนักเรียนนะคะ จะจับฉลากได้ที่สอบที่ไหนนะคะ วันนี้กำไลก็เลยพาทุกท่านมาเยี่ยมชมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ ในแต่ละตึกนะคะ ตามทางเดินที่น้องกำไลเดินผ่านค่ะ หลาย ๆ ท่านอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ TPAT มันคืออะไรนะ ได้ยินเด็ก ๆ เขาพูดกันใช่ไหมคุณผู้ชม TPAT มันคืออะไรนะ มันย่อมาจากอะไรนะคะคำว่า TPAT เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ย่อมาจากคำว่า ไทย Professional Aptitude Test นะคะ เป็นการทดสอบวัดความถนัดทางวิชาชีพค่ะ โดยเน้นไปที่การวัดความสามารถเชิงทักษะในสายอาชีพนะคะ โดย TPAT เป็นชุดข้อสอบที่พัฒนามาจากข้อสอบ PAT ค่ะ แต่สิ่งที่แตกต่างจาก PAT คือ TPAT จะลดเหลือ 5 วิชานะคะ และใช้เป็นคะแนนวัดผลยื่นเข้ามหาวิทยาลัยในระบบ TCAS 66 เป็นปีแรกนั่นเองค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ต้นไม้เยอะ แล้วก็มีเก้าอี้ให้นั่งตลอดทางเลยนะคะ โอ้โห หน้าตึกนี้มีสระน้ำด้วยค่ะ เย็นสบายมากเลยนะคะ ตึกนี้คณะอะไรเอ่ย บรรยากาศดีมากค่ะ คณะศิลปศาสตร์นะคะ และนี่ก็คืออาคารเป้าหมายนะคะ ที่กำลังจะเดินทางไปค่ะ อาคารเรียนสังคมศาสตร์ตึก SC ค่ะ จะไปที่ตึก SC3 นะคะ นี่คือทางเดินระหว่างตึกนะคะ เชื่อมไว้ดีมากเลย แล้วก็ บริเวณรอบๆตึกทุกตึกนะคะ ร่มรื่นมาก แล้วก็มีที่นั่ง ทุกซอกทุกหลืบเลยนะคะ คุณผู้ชมคะ ดูสิคะ เห็นไหม มีที่นั่ง ทุกบริเวณนะคะ น้องกำไลก็เดินหลายรอบแล้วล่ะ <laughs> สำรวจตึกนะ ผู้ปกครองก็มารอบุตรหลานกันเต็มเลย แล้วก็แต่ละตึกก็จะมีอาหารจำหน่ายนะ ด้านนู้นก็ มีก๋วยเตี๋ยวค่ะ แล้วก็ นี่คือ บริเวณอนุสรณ์สถานนะคะ สัญญาธรรมศักดิ์ค่ะ เด็กนักเรียนเยอะมากเลยนะคะ รถยนต์ก็เยอะแบบสุดๆไปเลย ตอนนี้การจราจรแบบว่าติดขัดนะคะ เนื่องจากวันนี้มีการสอบ TPAT นะคะ ดูปริมาณ กว่าจะหาตึกเจอนะคะ SC3 โอ้โห <laughs> ดูตอนนี้เด็กๆกำลัง ตรวจรายชื่อเข้าสอบกันอยู่นะคะทุกคน เตรียมพร้อมมากๆมาถึงที่นี่ตั้งแต่ 6 นาฬิกานะคะ ออกจากบ้านตี 4ค่ะทุกคน เพิ่งเจอตึกนะคะ <laughs> เนื่องจากสับสนนะตึกเยอะจริงๆนะคะ ตึกเยอะจริงๆ แล้วก็หาค่อนข้างยาก แล้วก็ เจ้าหน้าที่ที่ดูแลนะคะ หลายๆท่านก็ งงกับตึกของตัวเองนะ บอกผิดบอกถูกนะ <laughs> ค่ะ นี่คือบรรยากาศนะคะ รอบๆ
นะครับเป็นตัว S กับตัว C เฉยๆนะครับ เป็นตึกใหญ่ด้านโน้นนะครับ ถ้าเป็นตัว S ตัว C แล้วมีเลข 3 นี่คือตึกนี้นะครับ
ตรวจสอบรายชื่อนะคะ
สอบกสพทจะมีครับว่าที่คุณหมอนะครับ
ผู้เข้าสอบ
ตรวจสอบตึกให้เรียบร้อยนะครับ ว่าตัวเองสอบตึกไหน นะครับ หน้าที่เบื้องต้นเลยสอบตึกไหนนะครับ หลังจากนั้น มาตรวจสอบรายชื่อนะครับ และห้องสอบเลขที่นั่งสอบอะไรต่างๆนะครับที่บอก
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้น้องกำไลเดินอยู่ภายในมหาวิทยาลัย หลายรอบนะคะ ผ่านหลายตึกเลยค่ะ ตอนนี้ขอพักเหนื่อยสักนิดนึงนะคะ มาเจอร่มไม้ใหญ่พอดีค่ะทุกคนคะ แต่ว่าบริเวณรอบๆมหาวิทยาลัยเนี่ยร่มรื่นมากนะคะ แล้วก็เรื่องของที่นั่งนะคะ โต๊ะเก้าอี้มีเยอะพอสมควรค่ะ บริเวณที่น้องกำไลยืนอยู่ตรงนี้นะคะ คือตึก SC3 ค่ะ ส่วนด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นโรงอาหารนะคะ ที่พึ่งในยามหิวของทุกคนค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนคะ ภายในมหาวิทยาลัยนะคะ ก็จะมีวินมอเตอร์ไซค์วิ่งด้วยนะคะ นี่คือตึกนะคะที่สามารถ จุ ผู้สอบได้ ถึง 3,000 คนไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะ 3,000 คนอยู่ในนี้นะคะ ทุกคนตึกสวยมากเลยค่ะ แล้วก็มี ต้นไม้ขึ้นด้วยนะ แต่มองไกลๆไม่รู้ว่าของจริงหรือว่าเป็นไม้ประดับแต่น่าจะเป็นต้นไม้ของจริงนะคะ เป็นเถาๆอยู่รอบๆตึกเนาะ เดี๋ยวกำไลจะให้ชมบรรยากาศนะคะ ตอนที่ เด็กๆเขารอเข้าห้องสอบนะคะ ว่าโอ้โหมันเยอะขนาดไหนนะคะ แต่ตอนนี้นั่งกันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะทำข้อสอบกันอยู่ค่ะ โอ้โห เด็กนักเรียนหรือว่าหนอนนั่นน่ะ <laughs> เยอะมาก แออัดมากนะคะ ตึกนี้น่าจะจุผู้สอบทั้งหมด ประมาณ 3,000 คนนะคะ ทุกคน แย่งอากาศกันหายใจแน่ๆ วันนี้กำไลต้องขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ ให้กับกำไลนะคะ ทุกท่านเลย โอกาสหน้าพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ